สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีรถสี่ประตูสวยๆเกียร์ออโต้งามๆไมล์น้อยๆนะก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมมาคันนี้เลยกับเจ้า Isuzu ตัวเตี้ย SDA จุดสองพันยี่สิบสาม นะคันนี้ไมล์วิ่งแค่ หนึ่งหมื่นหกร้อย กิโลสี่ประตูตัวเตี้ยได้ล้อ ที อี สามสิบเจ็ด เลยนี่หล่อๆเลยนะ ขอบสิบแปดนะได้ยางสองสองห้า ห้าสิบ สิบแปดขับ
ดอกแน่นๆ
ดอกแน่นๆขับนุ่มๆสบายๆแล้วเป็นตัวเตี้ยเครื่องเดิมท่อเดิมไม่มี remap นะจัดทรงมาสวยงามมากเลยพี่ๆนะเป็นรถสีบรอนซ์ดูแลรักษาง่ายนี่ แล้วได้นี่เลยค้ำหลัง ใส่ปลายท่อมาสวยๆอันนี้คือท่อเดิมใส่ปลายท่อมาอย่างเดียวมีกล้องหลังนะเป็นตัว SDA นะครับผมเกียร์ธรรมดาไอ้เกียร์ออโต้คันนี้ <laughs> นะแหมเราจะหลงเกียร์ธรรมดาอีกนะคันนี้เกียร์ออโต้นะพี่ๆอยากได้รุ่นไหนทักทายสอบถามมาได้นะครับผมมาเรามาดูห้องเครื่องกันนะเพราะเราเรียวๆสบายๆกันอยู่แล้ว ชแวบเลย โอ้โห งามแท้ๆสวยๆงามๆเลยนะห้องเครื่องอย่างสะอาดเลยอะรถวิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นหกร้อย กิโลเท่านั้นเองนะน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะคันหน้าเดิมๆใสๆกิ๊บๆเลยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเดิมๆเลยมี ABS AIRBAG นะท่อยังเดิมเลยสวยๆอย่างนี้เลยนึกถึง เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีนะครับไปดูภายในก่อนดิอ่ะยังไม่ได้ดูภายในกันเลยนะเราก็เลียว เพียวเหลือเกินนะอ่าปะลุยกันต่อเผื่อไปพี่ๆได้เอาไปใช้งานกันนี่ ภายในยังใหม่หอมกลิ่นหอมฟุ้งเลยเหมือนรถใหม่เลยนะ
มีทิฟฟี่ด้วย
อ่ามีดิฟฟี่หกตัวนะนี่มีกล้องหลังอ่าชัดแจ๋วเลยเกียร์ออโต้อ่าเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เก้าสิบสอง กิโลเท่านั้นเองสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ๆนะนะขับขี่สบายเลยนะคือพ่อบ้านก็ขับได้แม่บ้านก็ขับดีนะใช้ในครอบครัวก็สบายนะเพราะว่าหนึ่งเป็นเกียร์ออโต้คันนี้เป็นสี่ประตูตัวเตี้ย คนเฒ่าคนแก่ขึ้นลงสบายนะนี่ไงใหม่กิ๊บกิ๊บเลยมามาดูล่ารถกันเลยดีกว่านะนี่เราก็จะให้เห็นว่าภายนงภายในสไตล์ เอ็ม ซี เก้าเก้า การันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอน อ่ะเจ้าคันนี้ สองพันยี่สิบสาม SDA จัดทรงลงล้อหล่อๆเครื่องเดิมท่อเดิมเป็น หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้นะ หนึ่งหมื่นหกร้อย กิโลเองนะครับผมในราคาอยู่ที่ ห้าแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจัดโปรโมชั่นให้เลย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะคันนี้จะผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ตลอดสัญญานะครับผมฟรีค่าจัดค่าโอนเลยนะซื้อสดไม่บวกแวตด้วยนะเผื่อพี่ๆท่านใดนะที่ติดแบ็คลิสต์ติดบูโรแท็กซิ่งสามารถออกรถได้แน่นอนนะดาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปดาวเยอะผ่อนน้อยนะครับผมนะแน่นอนก่อนจะล่ำลากันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก๊อฟด้วยนะครับผมมาไปดูรอบคันอีกสักรอบหนึ่งโอเคลุย โอ้โหรถอะไรมันงามขนาดนี้นะโอ้โหเหมือนจะรถใหม่เลยพี่ๆเอ้ยสวยจริงๆนะงามจริงๆกับสีบรอนซ์ดูแลรักษาง่ายสะอาดสะอ้านนะผมชอบมากเลยนะส่วนตัวนี่แม่ ทรงมันได้ทรงมันได้ทรงมันหล่อหล่อจริงๆนะนะฝากไว้เลยนะพี่
ทรงมันได้
เอฟ ซี ทุกท่านนะมาจัดมาจองกันได้นะสวัสดีครับผม